สวัสดีค่ะพี่น้องสุภสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายนิวแคนาดาคือเก่าเด้อจ้ะเด้อยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีหวานแหววมากคู่นี้พี่น้อง พร้อมทั้งน้องเพชรน้องพลอยน้องแฝดลูกพ่อบอยแม่แอนเนาะค่ะเนาะเกิดหยังขึ้นเนาะเดี๋ยวยายนิวสิมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อคือว่าบอสบอยศิริชัยแล้วก็โพสต์รูปคู่กับลูกแล้วเนาะค่ะน้องเพชรกับน้องพลอยนะฮักนะฮักพร้อมแคปชั่นว่าพ่อรักหนูนะคะ เพชรพลอยแฮชแท็กลูกของแอนบอยแฮชแท็กแอนอรดีแฮชแท็กบอยศิริชัยซ้อแอนแล้วก็แชร์ออกมาเนาะค่ะเนาะใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแล้วล่ะพร้อมแคปชั่นว่า แม่ก็รักนะคะ รักทั้งพ่อและลูกเลยน่าฮักคักครอบครัวนี่เนาะค่ะเนาะน่ารักหวานแหววมากครอบครัวนี่ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความยินดีกับครอบครัวนี่ เอ บี แล้วก็ พี พี เนาะค่ะคนกดไลค์สามหมื่นกว่าพี่น้อง กดคอมเมนต์พันกว่าป๊าดสอนเนาะค่ะเนาะอีกท่าน เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นก็ว่าน่ารักค่ะขอรักทุกๆคนเลยค่ะใจเกินร้อย อีกท่านนี้แล้วก็ว่าดูทุกวันจนหลงรักน้องแฝดถอนตัวไม่ขึ้นแล้วค่ะ อีกท่านนี้แล้วก็ว่าความรักของป้าป๋ากับลูกสาว ครอบครัวนี้น่ารักทุกคนเลย น่ารักใจเกินร้อยทุกๆท่านจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังไดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยายนิวแคนาดาแน่เด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย